สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ครูใจดี วี เอส ครูใจร้ายจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปกันเลยไปกัน ที่วันนี้ จะเป็นครู บอลหรือจะเป็นครูกุ๊กอะ ไม่รู้ แต่พี่ว่านะต้องเป็นครูปอนแน่เลยเพราะเพราะว่าครูปอนใจดี แบบครูปอน เอ้ย ครูฝ้ายสิครูฝ้าย ครูฝ้ายเขาไม่ใจดีเหมือนครู ครูการอะ ครูการเขาใจ เขาเขาโหดมากเลยนะ แต่ครู ครู ครูฝ้ายอะ เขาใจดีแต่ครูการโหด พี่ขับเร็วๆ ถ้าถ้าเป็นครูการยิ่งโดนซ้ำสองถ้าเป็นครู ครูฝ้ายไม่โดน เออจริงด้วยวะรีบรีบไปดีกว่า ใครอ่ะ ชวบ โห โห เอ้ย รอดรอดรอด ครูอะไร ครูฝ้าย ฮะ อ้าวขี่เข้ามาเลยจ้า ครับ จอดเวลา จอดไว้ได้เลยจ้าครับ มามามาจอดจอด ไป ไปเข้าแถว โอเค เดี๋ยวฉันไปเข้าแถวก่อนนะ โอเค ไปเข้าแถวดีกว่า เข้าแถว ไปเข้าแถวดีกว่า อ้าวกิฟเส้นเธอมาแล้วเหรอ ใช่ ส่วนวาวาเธอมาแล้วเหรอมาสายมากโห เธอนี่ละก็ อ่าพร้อมเคารพธงชาติกันหรือยังจ๊ะพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วครับโอเคพร้อมแล้วจ้ะประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชา รัฐ ประไทยของไทยทุกส่วนอยู่น้ำลงคงไว้ ได้ทั้งนวลด้วยไทยล้วนไม้ รักสมังคีใครนี่รักสงบ แกที่ลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ไทยไทยคุ้มขี สลานเลื่อนทุกยานประชาภวี ถ้าลังประเทศจะไทยทวีไม่ใช่ชโย อันนี้ต้องตัดออกนั่นเนี่ย ตัดออกอันนี้ตัดออกอันนี้ ตัดอันนี้ออก เวลาเวลา เวลาเวลา เมื่อครูใจร้าย นี่ นี่พวกเธอ พวกเธอคิดว่า ยาย ยาย ปอปอ แล้วก็ยายแคคเกอร์อ่ะมันจะมาเมื่อไหร่ ตอบครูมา ใครตอบถ้าใครชี้ไปหา ถ้าครูชี้ไปหาใครคนนั้นน่ะต้องตอบ มา บอกครูมา พวกนั้นมันจะมาเมื่อไหร่ฮะ ฮะบอกครูมา มา <laughs> ตอบไม่ได้ดีฮะ พวกเธอคิดว่ามันจะมาเมื่อไหร่ ฮะ ถ้ามันมานะโดนไม้แส้เลย ตอนนี้ครูยังไม่ถือเพราะว่า มันยังไม่มานะ ถ้ามันมานะ ครูค่ะหนูได้คำตอบแล้วค่ะ ว่ายังไง เด็กหญิง ปอลิชา อีกหนึ่งอีกห้านาทีมันมาค่ะครู เออดี เดี๋ยวครูไปเข้าห้องน้ำก่อนปวด ปวดเยี่ยว มันจะมาเมื่อไหร่ อะ อะ นี่พี่วันนี้คิดว่าจะเป็นครูอะไรอ่ะ พี่คิด อืมหนูคิดว่าเป็นครูวาวาเอ้ยครูฝ้ายแต่ว่าพี่คิดว่าเป็น ครูฝ้ายแต่พี่คิดว่าน่าจะเป็น ครูการนะอุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ย ใครส่งอะไรมา เฮ้ยเธอ ชี ครูฝ้ายล่ะ โอ๊ยครูการอีกแล้วป่านนี้โดนเปี้ยแน่เลยพี่ เร็วๆสิ ช้า อุ้ยโดนตีแน่เลย ยิ่งช้าเท่าไหร่ยิ่งโดนตีเท่านั้นนะพี่ เออเออเดี๋ยวพี่รีบปั่นไปดีกว่า น้องก็รีบมาสิ บอกพี่ไม่บอกตัวเอง เร็วๆ งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ งั้นพี่ไม่รอแล้ว พี่เดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ อันอันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคน ปะปะปะ เพื่อนเพื่อนถ้าครูมาบอกว่าเราอยู่ในห้องนะ โอเคโอเค ไปเร็วลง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  ลงเดี๋ยวฉันซ่อนจักรยานเอง ลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปซ่อนจักรยานเอง ซ่อนจักรยานซ่อนไว้ไหนดี ซ่อนไว้ตรงไหนดี อ๋อรู้แล้วซ่อนไว้ตรงนี้ดีกว่า ซ่อนไว้ที่เนียน ซ่อนไว้ตรงนี้ปึ๊บ ชิบ เออ ซ่อนไว้เสร็จแล้ว ซ่อนอีกคันหนึ่ง อุ้ยเดี๋ยวครูรู้เนี่ย เก็บเก็บเก็บสั้นสั้นสั้น สั้นเสร็จแล้ว เฮ้ยเราเรารีบไปแอบในห้องดีกว่า แอบ แอบตรงนี้ แอบตรงไหนมันจะเนียน แอบตรงนี้แล้วกันเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย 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 แอบตรงเนี้ย แอบตรงนี้แหละ นั่งอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ย น้องก็ไปซ่อนแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปซ่อนตามดีกว่า ไปไปไป น้องน้องซ่อนตรงนั้นเหรอ ใช่ เดี๋ยวพี่ซ่อนตรงนี้เอง จิ๊บ อืม พี่ซ่อนตรงไหนดีอ่ะ อืม พี่ซ่อนตรงนี้ดีอ่ะ จิ๊บ เสร็จแล้ว นี่ พวกนั้นมันมาหรือยังฮะ พวกนั้นไม่อยู่ในห้องค่ะครู คิดว่าฉันจะไปเชื่อเหรอ ครู ครู ครูก็ลองเข้าไปสิคะ ถ้าฉันเข้าไปแล้วไม่เจอ พวกเธอโดนตี อืม ทำไมนายไม่ไปเข้าแถว ไปเข้าแถว ครับ มันอยู่ไหน ทำไม ยายปอปอมันไม่มี ฮะ จะบอกว่ามันอยู่ในห้องทั้งสองไง ปอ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  อะไร ปะ ปะ ไหน อะไร อ๋อ ยายปอปอ โอเค ไป ไปเข้าแถว วันนี้ฉันจะไม่ตีพวกเธอ เพราะว่า เธอมาตามระเบียบเรียบร้อยดี ฉันจะไม่ตีพวกเธอ ยืนขึ้นที่ปอปอ เดี๋ยวครูก็ด่าหรอก ค่ะ มาแล้วครับครู อ่ะ พร้อมนะ ยีปอปอ อุ้ยปอปอนะเชื่อ ฉันจะเข้าแถวอย่ามากวน โอ้ยไปเข้าแถวดีกว่า อ่ะ พร้อมกันใช่ไหม พร้อมนะ ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชา รัฐ ป่าไทยของไท ทุกส่วนอยู่น้ำลงคงไว้ได้ทำนวน ด้วยที่ล้วนหมาย รักสมังคีใครนี่รักสงบ แต่ที่ลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ไทยไทยคมขี สลาเลื่อนทุกญาติประชาภวี ถ้าลงประเทศไทยทวีไม่ใช่ชโย เออเยี่ยม ครูใจดี อ่า นักเรียน ใครจะว่ายน้ำนะคะ ไปเปลี่ยนชุดนะคะ ค่ะคุณครูไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เปลี่ยนนะคะครูเปลี่ยนในห้องจ้า อ๋อหรือว่าจะเปลี่ยนในห้องน้ำก็ได้นะ ค่ะครู ไหนที่เปลี่ยน ไหนที่เปลี่ยนชุดของคุณครู ที่เปลี่ยนชุดเหรอ ที่เหรอที่เปลี่ยนชุด ห้องน้ำชายก็ต้องมี เพราะว่า ห้องน้ำชายก็ต้องมี จึ๊บ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เปลี่ยนชุดว่ายน้ำ เสร็จแล้ว คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ ใครจะว่ายน้ำใครไม่ว่ายน้ำแยกกันค่ะ ค่ะ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่าก่อนที่ครูจะพาเล่นน้ำ เปลี่ยนชุดดีกว่าห้องน้ำชายอยู่นี่ เสร็จแล้ว ครูครับมาแล้วครับ แยกจ้า ครับรู้แล้วครับ อ่า พร้อมกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวครูไปเปลี่ยนชุดด้วยนะ ค่ะครับ ไปเปลี่ยนชุดลงเล่นกับเด็กๆดีกว่า เด็กๆมาครูมาแล้วจ้า บ่ะ อ้าวงั้น งั้นหนูค่อยตามครูมันจ้าเดี๋ยวครูไปก่อนนะ ค่ะครับ นี่ ไป มาแล้วค่ะคุณครู ที่นี้มันน่าจะไม่ค่อยดีเดี๋ยวลองลงไปสิ ค่ะครู จุดไหนก็อยู่นี่แหละเดี๋ยวฉันลองลงไปเอง จึ๋มจุ๊บ ครูมันไม่สนุกอะมันว่ายไม่ได้ อะ โอเค งั้นเด็กๆค่อยตามครูมานะ ครับค่ะเดี๋ยวครูวิ่งไปก่อน เด็กๆไม่ตามครูมาก็ให้ค่อย ก็ครูก็ไปก่อนนะ ช่วยไม่ได้อะ ไม่ตามครูมา เอ้ย ช่วยยังไงก็ไม่ช่วยยังไงก็ไม่ได้ ช่วยยังไงก็ไม่ได้ช่วยยังไงก็ไม่ได้ช่วยยังไงก็ไม่ได้ ช่วยยังไงก็ไม่ได้เด็กๆพวกนี้ มารอตรงนี้ดีกว่า ไปเดี๋ยวหนู พา บ๊อบไปพี่ พี่มาเดี๋ยวหนูอุ้มแล้วหนูจะพาบินไปพี่ หนูมี หนูมีปีกติดตัวพี่ อืม ปีกติดตัวพี่ปีกติดตัว หนูจะไปไหนก็ได้โดยใช้ปีก อ่ะเดี๋ยวครูจะ วาดเป็นตัวอย่างให้นะจ๊ะให้ให้ทำตามครูนะ ครับค่ะ อ่า ดูนะ แล้วทำตามครูนะครับค่ะ จุ๋ม ว่ายไปแบบนี้ ว่ายไปแบบนี้นะจ๊ นี่ แล้วก็ถ้าใครพอแล้วก็ขึ้นได้เลยนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวครู หนูก่อนค่ะ จ้า แล้วเราอยู่นี่นะ โอเค ไปแล้ว เล่นดีกว่า อ่าเดี๋ยวครูให้เอา ยมจ้า ก็แก๊ก ไปไป ครูครูหนูไม่ไหวแล้ว ขึ้นจ้าขึ้น ตามผมบ้างครับ เดี๋ยวฉันเดี๋ยวผมจะโชว์สเต็ปให้ดูว่าผมไปไกลกว่าทุกคน จ้า คอยดูฉันนะ ฉันฉันฉันไม่ไหวแล้วไปได้แค่นิดเดียวเองอ่ะ อืมครูให้ว่ายเล่นได้จ้ะเย้ ย่า ว้าว อืม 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 ตอน ครูใจร้าย นี่ต้องลบออกด้วยนะอย่าลืมนะเนี่ยต้องลบออก ครูใจร้าย ครูใจร้าย มา เด็กๆ เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไป ดูนะ เด็กๆอ่ะต้องว่ายไปให้ถึงตรงนู่น ห้ามลุกขึ้นมาหายใจ ต้องอยู่ในขอบเส้น เหมือนครู ดูนะครูจะว่ายให้ดู ไป ไปแบบนี้ ไม่ตกขอบเห็นไหมครูครูครูไม่ได้ตกขอบ ดู ว่ายไปถึงนู่นน่ะ ว่ายไปถึงขอบสระ ครูให้คนละหนึ่งร้อยคะแนน เพราะว่า งานนี้มันยากมาก ใครทำได้เก่งมาก ส่วนใครทำไม่ได้ตอบตกไป เห็นไหม ทำแบบนี้ เดี๋ยวครูจะนั่งดู อ่า พี่เดี๋ยวหนูจะโชว์สเต็ปให้ดู โอเค โอเค นี่ หนึ่งสองย่า อืม ไป เก่งเก่ง อ่ะ หนูไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว แต่ต้องก็ต้องไป ไม่ไหวแล้ว หนูก็ต้องไป ไปถึงครบซะ หนูไม่ไหวจริงๆอ่ะครูไม่ไหวก็ต้องทำเพราะว่างานนี้มันยากมากหนึ่งร้อยคะแนนจะเอาไหม เอาค่ะครูเออไป โหดจังโหดโหดกว่าครูฝ้ายอีกอ่ะ ก็ถึงแล้ว อีก อีกอีกนิดเดียวเร็วเร็ว เร็วเร็วไม่มีอากาศหายใจแล้ว อ่ะ ไม่ไม่มีอากาศหายใจแล้ว อ๋อโอเค อ่ะผ่านเก่งมาก ค่ะครู เดี๋ยวครูจะลงไปดูไอ้หมอนี่ข้างล่าง อย่าให้ครูรู้นะ ว่าแก ไม่ได้ไหว้ ถ้าแกไม่ได้ไหว้นะโดนแน่ เฮ้ยไปไหว้ดีกว่า ครูมองอยู่ข้างล่าง ชึบ จำ ครู เออเก่งมากไหว้ไป อืม เยี่ยม ห้ามลุกขึ้นมาหายใจ ครับ อืม อืมเราไม่มีอากาศหายใจแล้วก็หนาวด้วย อืม อืม เออเออ เออ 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 ชิบ เป็นไรไหมปะปะปะ เราเราขึ้นบกกันนะ เป็นไรหรือเปล่า เป็น เป็นอะไรหรือ เปล่า นาย นายนายเป็นอะไรหรือเปล่า นาย นาย นายนายเป็นอะไรหรือเปล่า นายเป็นอะไรหรือเปล่าเอ๊ะ เสียงอะไรแล้วแล้วทำไมเขาไม่ไหว้อย่าบอกนะว่าไม่ได้ไหว้อ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูสักหน่อย ทำอะไรอยู่ไม่ไหว้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย หนูพาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาลเองค่ะ ครูไม่ต้องห่วงนะคะหนูไปเองได้ เอ้า จะแบกเพื่อนไปไหนน่ะ ไม่ต้องรู้ค่ะครู เธอเป็นอะไรไหมอ่ะ จมน้ำเหรออึกอึกอึก ไม่หาย ตับเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ